ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้เดอะชานแนลที่เรา bringing คุณข่าวสารล่าสุดและรายละเอียดการรีวิววันนี้เราจะขึ้นไปดำดิ่งสู่หนึ่งในรถ SUV ที่คาดหวังมากที่สุดในปีนี้2026 Toyota Corolla Cross รถคันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่เปิดตัวและสำหรับปี2026 Toyota ได้ปรับปรุงรูปลักษณ์ใหม่พร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นลองมาดูด้านในกันก่อน interior, performance, and p r i c i n g t t s e e i f t t i s is the right SUV for you. Starting with the exterior, the 2026 toyota corolla cross carry forward its compact SUV identity but with a sharper and more modern appeal. Toyota has redesigned the front fascia with a larger and more pronounced grille, flanked by slim LED headlights that give the car a bold stance. The bumper design has been slightly raised, adding more aggression while also improving aerodynamics. บนด้านไซด์โปรไฟล์คุณจะได้ฟันเดอร์ลายแอนด์สคาลเท็ดดอร์ซึ่งทำให้ SUV ดูมีแอตเลติกและเอเวอร์ดีไซน์18นิ้วอลลอยด์บนไฮเออร์ทรีมทำด้วยอะดูอัลโทนฟินิช adding sophistication วายด์โลว์ทรีมรีเทน17นิ้วทำด้วยซิมเพิลแต่สไตล์ดีไซน์รูฟเรลล์มาตรฐานข้ามทุกรีมทำให้ใช้งานได้สะดวกสำหรับคนรักการขับขี่กลางแจ้งที่ด้านหลังดีไซน์หลังคาแบบเล็ตเทลไลท์ คอนเนคต์ด้วยเอทิลไลท์บาร์ดัดเอ็นฮานส์เดอะพรีเมียมลุคเดอะเรียบัมเปอร์อินเทอร์เกรตโฟร์สกิทเพลตเพื่ออินฟอชชินอิดครอสโอเวอร์คาแรคเตอร์โอเวอรัลล์เดอะเอ็กเทียร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบหกโครโรล่าครอสไพรซ์เอบาลานบีทเว้นอเวบันเอเลแกนต์แอนด์รักเจสเอสยูวีแอตติจูดแมคกิ้งอิดแอพเพลย์ลิงทูเอไวร์เรนออฟบูยเออร์ moving on to the interior โตโยต้า has significantly upgraded the cabin of the corolla cross to match modern expectations เดอะดัชบอร์ดเลเยอร์เฮส์บีนซิมพลายไฟเย็ดรีฟァร์วิดเอฟลอดดิ้งสิบสองจุดสามอินทัสสครินดิสเพลย์อเวลิเบิลบนไฮเออร์ทริมไวเบตทริมเกตเอสติลอิมเพรสีฟแปดอินสกรีนเดอะอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มอีส์พาวเวอร์บายโตโยต้าและเทสซอฟต์แวร์สปอร์ตติ้งไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์และแอนดรอยออโต้แอสเวลล์แอสโอเวอร์เดอะแอร์อัปเดตเดอะอินสต루เมนต์คลัสเตอร์อีส์นัลฟูลลีดิจิตอลออนมอสทริมออฟเฟอริงคัสตอมิซับเบิลดิสเพลย์ฟ แอนด์ไบรเวอร์แอสซิสแตนต์ฟีเจอร์เดอร์แมทเทอเรียลในไซด์แฮฟอัลส์อีก็เป็นอิมพรอฟซอฟท์ทัดพลาสติกเลเทอร์แรปเพดเซอร์เฟสแอนด์คอนทราสต์ที่ชิงอิเลเวตเดอร์พรีเมียมฟีลในมิดแอนด์ท็อปทรีมไวด์เอนทรีทรีมรีเมนท์พร็อพที่กับวิดไฮคุณภาพฟาร์บิกซีดเดอร์ฟรอนต์ซีดอัซซัปโปทีฟแอนด์อวัยวะเบิร์นวิดแฮตติ้งแอนด์เวนิลเลชันไวด์เดอร์เรียซีดพรอวายเจเนรัสลีกลูมแบงทูเดอร์คัสเอ็กเทนเดดวิล ออลอองวิดเบียร์แอร์คอนดิชชันนิงเว้นแอนด์ USB C ชาร์จิ่งพอร์ตคาร์โก้สเปซอีสอนาเธอร์ไฮไลท์วิดเอราว์ยี่สิบหกคูบิกฟีตเอวายเลเบิลบีไฮเดอะเซคชั่นโร่เอ็กซ์แพนด์เดิเบิลทูในอารีหกสิบห้าคูบิกฟีตเว้นเดอะเรียร์ซีดอาโฟลด์แฟลตเดอะพาวเวอร์ลิฟเกตวิดเอ็กซ์คิคเซนเซอร์อีสออฟเฟอร์ออนเดอะท็อปทรีมแอดดิ่งคอนเวเนนแนนเทคโนโลยีแอนด์เซฟตี้อาร์อารีสแวร์เดอะสองพันยี่สิบหกโคโรลล่าครอสทรูลี่ชายโตโยต้าแฮสอินคลูดอ offering adaptive cruise control, lane keeping assist, automatic emergency braking, blind spot monitoring, rear cross traffic alert, and a 360-degree camera system on higher trim. In addition, the cabin comes with wireless charging pads, premium JBL audio with up to 9 speakers, and ambient lighting to enhance the driving experience. The interior f i e l d m o d e r connected, and safe. Making it an ideal choice for families as well as young professionals. Now let's talk about performance. The 2026 Corolla Cross o f f e r multiple powertrain options depending on the market, and Toyota has ensured there is something for everyone. The base engine remains a 2.0-liter naturally aspirated four-cylinder producing around 169 horsepower and 151 p o n f e e t of torque, paired with a CVT transmission. ดิสอินเจนน์อีสเอฟฟิเชนต์และรีเลย์เบิร์ลเพอร์เฟกต์สำหรับเมืองที่คุ้มค่าและไล่ไฮเวย์ดิฟวิ่งสำหรับผู้ที่มองหาประสิทธิภาพมากขึ้นเดอะไฮบริดเวอร์ชันคงต่อไปเป็นมาตรฐานเดอะสองพันยี่สิบหกโคลอราครอสไฮบริดแพร์เอสองจุดศูนย์ลิตรกัลโซไลน์อินเจนพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อส่งมอบอัพต์ผสมของหนึ่งร้อยเก้าสิบหกฮัตต์ทาวเวอร์เดอะไฮบริดซิสเต็มจัดให้การเร่งความเร็วที่ราบรื่นการใช้งานที่คล่องตัวและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม reaching up to 42 miles per gallon combined, making it one of the most efficient SUVs in its class. Toyota has also introduced a new plug-in hybrid variant in select markets, offering around 35 miles of pure electric range, which is a game changer for eco-conscious buyers. In terms of driving d y n a m i c the Corolla Cross is designed to offer comfort and stability rather than sporty performance. The suspension has been retuned for 2026 to improve ride quality, absorbing bump and uneven surface with ease. Steering is light and precise, making it ideal for urban manoeuvring, wider all-wheel-drive system available on hybrid enhanced grip and confident in wet or slippery conditions. Noise insulation has been improved, ensuring a quiet cabin even at highway speed. While it may not be a thrill-seeker's car, the Corolla Cross delivers exactly what it will expect. Reliable, Smooth, and e f f i f i e n t Performance. Now let's cover pricing and value. Toyota has manag a ต้ o แ e t มาหนั o ทูกี r o ดอะโค o โรล t i ค e อสคู่มี despite the added feature the base trim start s at around 25,000 US d o l l a r offering solid value with standard safety and infotainment feature the mid-range trim which add s larger screen premium material and more driver assistant technology เ a l l in t h ด2 8 0 0 0งหม0 0 0แปดพันถึงสามหมื่นสองพันดอลลารเรนเดอ roximately $30,000 ื่ l ดอลลาร l ไวเดอร์ฟ y ลลี d หลดเดอ i ์ไฮบริดออร์ปลั๊กอินไฮ t ริดวอร์เรียนแคนโง่อัพถึงส depending on the market and option selected considering Toyota's reputation for reliability low maintenance costs and strong resale value the Corolla Cross Continu e to be a with financial choice in the compact SUV category to sum up The 2026 Toyota Corolla Cross is m o r e t h a n just a compact SUV. It represents Toyota's ability to blend practicality, technology, safety, and efficiency into a stylish and affordable package. The refreshed exterior design makes it stand out on the road. The upgraded interior offers comfort and advanced connectivity. The hybrid and plug-in hybrid option deliver class-leading efficiency. และพรีซิงเอนท์ชัวร์ให้ยังคงเข้าถึงได้สำหรับผู้บริโภคหลากหลายว่าแต่คุณเป็นครอบครัวที่กำลังมองหาพาหนะที่ปลอดภัยและประหยัดน้ำมันหรือคอมพิวเตอร์ที่ต้องการประหยัดน้ำมันหรือเพียงแค่ใครที่ต้องการความน่าเชื่อถือของโตโยต้าแลนเดอร์โคล่าครอสเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมนี่คือการทบทวนรายละเอียดของโตโยต้าแลนเดอร์โคล่าครอส2026หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการดูรีวิวเพิ่มเติมเช่นนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ and subscribe to Thai Auto. Your support helps bring more in-depth car review and give you updated on the latest model hitting the market. Thanks for watching, and we'll see you in the next video.